สวัสดีทีมงานทุกท่านค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการสมัครสอบนายหน้าประกันวินาศภัย อันดับแรกให้เราเข้าสู่เว็บไซต์ www.srikrungbroker.co.th คลิกที่เมนูบริการ คลิกที่เมนูศูนย์สอบบัตรนายหน้า ระบบก็จะนำท่านเข้าสู่ หน้าศูนย์สอบบัตรนายหน้า ให้ท่านเลือกสถานที่สอบ ส่วนกลางหรือส่วนภูมิภาค ส่วนกลางเหมาะกับผู้ที่อยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนภูมิภาคได้แก่ผู้ที่อยู่ ต่างจังหวัด การเปิดรับสมัครสอบ แนะนำให้ทีมงานทุกท่าน ลงสมัครสอบทุกวันที่ 1 11 และ 21 ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงเช้า จำนวนรอบสอบ รัชดารับ 20 ที่นั่ง วิภาวดีรับ 40 ที่นั่ง และส่วนภูมิภาครับ 10 ที่นั่ง การเดินทาง ให้ดูสถานที่สอบ ดูแผนที่ เมื่อท่านลงทะเบียนสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านปริ้นเอกสารในการชำระเงินค่าสมัครสอบที่ธนาคารกรุงไทย โดยชำระค่าสมัครสอบ 200 บาท ในวันและเวลา ที่ลงสมัครสอบภายใน 1 วัน หากเลยกำหนด ที่นั่งของท่านจะถูกยกเลิกทันที เอกสารที่ต้องเตรียมไปเพื่อขอใบอนุญาตกรณีการสอบผ่าน ได้แก่บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน รูปถ่าย และค่าธรรมเนียมการขอใบอนุญาต วิธีการสมัครสอบ ให้คลิกเมนูนี้ค่ะ ระบบจะนำท่านเข้าสู่การลงทะเบียนในหน้าของเว็บไซต์คปภ.ให้ท่านลงข้อมูลทุกขั้นตอนจนถึงหน้าสุดท้าย ระบบจะให้ท่านทำการปริ้นเอกสารใบแจ้งชำระค่าสมัครสอบ ดังนั้นแนะนำให้ท่านลงทะเบียนผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ และต่อเข้ากับเครื่องปรินเตอร์เพื่อปริ้นเอกสารในการชำระเงิน ทีนี้เราจะมาดูคู่มือการสอบ การดาวน์โหลดคู่มือการสอบบัตรนายหน้า ให้ท่านคลิกที่เมนูคู่มือติวสอบบัตรนายหน้า อ่านเนื้อหาทั้งหมด และทำการดาวน์โหลด ระบบจะดาวน์โหลดคู่มือเตรียมสอบความรู้เพื่อขอรับใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัย ให้ท่านอ่านคู่มือเตรียมสอบ เนื้อหา โดยเน้นที่หัวข้อจรรยาบรรณ และเนื้อหาอื่นๆ โดยเน้นที่อ่านคำถามและอ่านคำตอบ ต่อไปให้ดูตัวอย่าง ข้อสอบนายหน้า ท่านคลิกที่เมนูตัวอย่างข้อสอบบัตรนายหน้า กดที่รูปภาพเพื่อดาวน์โหลดเอกสาร ระบบ จะดึงตัวอย่างข้อสอบบัตรนายหน้า ให้ท่านอ่านคำถามและจำคำตอบเท่านั้น เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถสอบผ่าน ได้อย่างไม่ยาก เมื่อท่าน ได้รับใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยแล้ว ให้ส่งสำเนาหน้าบัตรใบอนุญาตวินาศภัย รับรองสำเนาถูกต้อง และส่งมาที่ฝ่ายการตลาด อีเมล help@srikrungbroker.co.th เพื่อแจ้งในการปรับระดับ แจ้งชื่อรหัสตัวแทน แจ้งเรื่องเพื่อขอปรับระดับ 5 ค่ะ